ทุกวันนี้นะ ผู้คนรู้สึกว่า โทรศัพท์มือถือนี่มันทำให้ชีวิต สะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้ได้ง่ายขึ้น โอนเงิน จากบัญชีธนาคารก็ไม่ต้องไปที่ธนาคารแล้ว ใช้โทรศัพท์มือถือ จะซื้ออะไรก็ไม่ต้องไปห้าง ใช้บริการช้อปปิ้งออนไลน์ และเดี๋ยวนี้หลายคนพบว่า จะยืมเงินจะกู้เงินนี่ก็ ก็ง่ายเหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้มันมี บริการ ให้ยืมเงินนะ ทางโทรศัพท์มือถือเป็นแอปนะ เดี๋ยวนี้มีเยอะเลย แล้วก็สะดวก รวดเร็ว นะ ไม่ต้องมีหลักฐานอะไรมาก อยากได้ วันนี้นะ ทำเรื่อง ขอยืม ทางแอปเนี่ยไม่กี่นาทีเงินก็มาแล้ว เรียกบริการเงินด่วน วันนี้เป็น สิ่งที่หลายคน รอคอยนะ เพราะคนจำนวนมากเนี่ยก็บางช่วงบางเวลาก็ขาดเงินหรือร้อนเงิน จะไป กู้เงินหรือยืมเงินทางธนาคารก็ลำบาก จะยืมคนรอบข้าง ก็ก็ไม่ค่อยมี ก็ใช้แอปนี่แหละ แต่ว่า เอาเข้าจริงมันก็ไม่ใช่ สะดวกสบายอย่างที่คิดนะ ทั้งที่แอปแบบนี้เดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากเลยนะ แล้วก็แพร่หลายไปทั่วโลกแล้วเนี่ย เมืองไทย หลายประเทศในเอเชียแอฟริกานี่มีแอป บริการเงินด่วน แล้วก็มีหลายคนนะก็ พึ่งพา บริการแบบนี้ แล้วก็จำนวนไม่น้อยนี่ก็ ภายหลังก็เสียผู้เสียคนไปเลยนะ เพราะว่า มันไม่ใช่ว่าเงินจะได้มา ง่ายๆฟรีๆที่จริงมันก็ไม่ฟรีอยู่แล้วนะ ดอกเบี้ยก็แพง แต่ว่า มันมีอะไรตามมาหลังจากนั้นมากมาย ที่อินเดียนี่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ อายุมาแล้วเกือบห้าสิบแล้ว ร้อนเงิน ก็ ติดต่อ ขอยืมเงินจากแอปหนึ่งซึ่งอ้างว่า ให้เงินด่วน แล้วก็ไม่มีอะไรมาผูกพันมาก ไม่มีการ รบกวน แต่เอาเข้าจริงๆนี่มันไม่ใช่งั้นเลย ขอยืมเงิน สองหมื่น ก็ได้มาไม่กี่นาทีเลยนะคิดเป็นเงินไทย สองหมื่น บาทนะ แต่พอถึง วัน กำหนดจ่ายเนี่ยซึ่งที่จริงก็แค่ ไม่กี่วันน่ะ เธอบังเอิญเนี่ยหาเงินมาจ่าย ทั้งต้นแล้วก็ดอกไม่ได้ พอเลยกำหนดจ่ายนี่ แอปนี้นี่เอาเลยนะ ส่ง คน โทร มาข่มขู่คุกคาม นะ ทีแรกก็ด่าว่า ตอนหลังก็ ขู่เลยทีเดียว แล้วก็รบกวนมากเลยนะ วันหนึ่งเนี่ยโทรมาทวงสองร้อยครั้ง ไม่เป็นอันทำงานไม่เป็นอันหลับอันนอนเลย เธอก็อุตส่าห์ไปหาเงินยืมจากแอปอื่นมานะ เพราะในอินเดียมันมีเป็นร้อยๆแอปเลยในที่ให้ยืมเงิน ไปยืมเงินจากแอปอื่นมาเพื่อมาโปะเพื่อมาจ่ายแต่จ่ายไม่ครบ ไอ้แอปเดิมก็บอกว่าไม่ได้จ่ายนะ ไม่ได้คืน เงินก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ พอเธอไม่มีเงินจ่ายทันเวลา มันก็เริ่มก่อกวนอย่างอื่นแล้ว มีวันหนึ่งส่งภาพศพมา ภาพคนตายแค่ขู่ว่าเนี่ยถ้าไม่จ่ายเงินให้ครบเนี่ย ก็จะเป็นศพแบบนี้ คราวนี้ปัญหาคือว่าเงินเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะ ต้นไม่จ่ายหรือจ่ายไม่ครบดอกเบี้ยก็สูงขึ้นเอาสูงเอาสูงเอาสูงเอา เงินที่ยืมเป็นหมื่นเนี่ยมันเริ่มเป็นแสนแล้ว ไม่มีเงินจ่ายทำไง มันก็ก่อกวนหนักปูเลยนะ ว่าเนี่ย จะแจ้งข่าวไปยัง คนที่เธอรู้จัก เพื่อที่จะกล่าวหาว่าเธอเนี่ยเป็นขโมยเป็นโสเภณี พวกนี้เนี่ย เขารู้นะว่าเราติดต่อใครเพราะว่าพอยืมเงินเขา เขาก็จะเข้าถึง คนที่เราติดต่อด้วยทางโทรศัพท์เนี่ย ที่เราคอนแทคเนี่ย เราใช้โทรศัพท์ติดต่อใครเนี่ย กี่ร้อยกี่ หรือเป็นพันคนเนี่ย ให้บริษัท ที่ให้ยืมเงินเนี่ยมันเข้าถึงหมดเลยนะ เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราในโทรศัพท์เราติดต่อใครเบอร์โทรศัพท์เข้าเบอร์อะไร เข้าถึงบัตรประชาชน ที่เรา หรือข้อมูลส่วนตัว ในโทรศัพท์รวมทั้งรูปถ่ายด้วย นั้นก็เลยแอปนี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ จ่ายเงินให้ครบกำหนดให้ครบตามกำหนดนี่ จะส่งข่าวไปบอก คนที่ เธอติดต่อ ทั้งหมดเลยนะซึ่งมีเกือบห้าร้อยคน ว่าเธอเนี่ยเป็นขโมย เป็นโสเภณี โอ้ผู้หญิงคนนี้เดือดคราวนี้นอนไม่หลับแล้ว อยู่ไม่เป็นสุขเลย พยายามหาเงิน จากญาติพี่น้องคนรู้จัก แล้วก็ไปยืมเงินจากแอปอื่นนะ เธอไปยืมเงินจากแอปอื่นเนี่ยถึงหกสิบเก้าแอปนะ โหเยอะมากเลยนะเพื่อมาจ่ายแอปเนี่ยที่มันมาก่อกวน ซึ่งตอนนี้เงินเนี่ยมันสูงขึ้นเป็นล้านแล้ว เยอะเดิมเนี่ยยืมสองหมื่นนะแต่ตอนนี้สูงเป็นล้านแล้ว ก็จ่ายครบนะ แต่ว่าคราวนี้ปัญหาคือแอปที่เธอไปยืมเงินมายืมเงินเข้ามาคืนเนี่ย มันก็มีบางแอปที่มันยังกวน หมดปัญหาเจ้านี้ก็ไปเจออีกเจ้าหนึ่งแล้วก็หลายเจ้าด้วย เดี๋ยวมีปัญญาจ่ายครบกำหนด นะ มันก็บอกเนี่ยจะ ทำลายชื่อเสียงของลูกสาวเธอให้ปลดปี้เลยเพราะเขารู้ว่าชื่อลูกสาวของเธอเนี่ยเป็นใคร เบอร์โทรศัพท์อะไร และยิ่งกว่านั้นคือที่เธอทนไม่ได้คือว่าวันหนึ่งเนี่ย ก็พบว่าแอปเนี่ยแอปใหม่เนี่ยนะ ส่งรูป เปลือยของเธอเนี่ย ไปให้เพื่อนๆที่เธอรู้จักทางโทรศัพท์มือถือ เธอไม่รู้นะแต่เพื่อนมาบอกเอาภาพโป๊มาซึ่งเป็นภาพตัดต่อ สติแตกเลย ทนไม่ไหวแล้วจะฆ่าตัวตายให้ได้ ลูกสาวก็รู้นะพยายามห้าม ให้ญาติๆช่วยกันห้ามไม่ให้ออกนอกบ้านเพราะออกนอกบ้านนี่ต้องฆ่าตัวตายแน่ โชคดีนะที่ ห้ามได้ทันนะแต่ปรากฏว่าในอินเดียเนี่ย คนที่ฆ่าตัวตายเพราะเหตุเนี่ย เกือบร้อยแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็อายุไม่มากนะยี่สิบสามสิบ ร้อนเงิน นะ อยากได้เงินด่วน นะ พอได้มาแล้วนี่ จ่ายไม่ครบ ตามกำหนดนี่มันตาม ไม่ใช่ตามตื้นเลยนะตามขู่ นะ แล้วก็ มีการ พูดจาลามก แล้วก็ข่มขู่คุกคาม แล้วก็ทำลายชื่อเสียง หลายคนเนี่ยทนไม่ได้นะอับอายมาก กลัวเสียชื่อเสียงนะ เพราะว่าเอารูปโป๊เอารูปเปลือยของ เจ้าตัวที่ผ่านการตัดต่อนี่ไปเผยแพร่ ฆ่าตัวตายเนี่ยโอ้โห อินเดียนี่ แบบนี้เยอะมากไม่รู้เมืองไทยนี่มีเยอะหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวนี้แอปนี่มันระบาดไป ทั่วเอเชีย อินเดียแอฟริกา เรื่องนี้มันก็สอนเรานะว่าเนี่ย ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าได้มาง่ายนี่มัน พ่วงมากับปัญหามากมาย หรือจะมองให้ ลึกไปอีกแง่หนึ่งก็ได้ว่าเนี่ย อะไรที่มันดีเนี่ยมันไม่มี แค่ดีอย่างเดียวนะ เรียกดีอย่างเสียอย่างหรือว่าดีอย่างเสียสองอย่าง นะ บริการเงินด่วนให้กู้ยืมเงิน นะ ทางแอปเออดีนะ ไม่มีเงื่อนไขมาก ได้เงินทันใจแต่ว่า มันมีข้อเสียหรือปัญหาตามมาอีกมากมาย ที่จริงถ้าพูดไปแล้วโทรศัพท์มือถือนะทั้งหมดนั่นแหละนะ ที่มันทำให้ ชีวิตเราเนี่ยในบางเรื่องก็สะดวก แต่ในอีกหลายเรื่องก็วุ่นวายมากขึ้น ผู้หญิงคนนี้หรือก็หลายคนที่ว่าเนี่ย ชีวิตเนี่ยพังทลายเพราะโทรศัพท์มือถือเนี่ย เพราะว่าในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีทุกอย่าง ที่มิจฉาชีพเนี่ยสามารถจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ จึงบอกว่าเนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันคือ ภัย นะภัยใกล้ตัว ที่ สามารถเปิดช่องให้มิจฉาชีพเนี่ยหรือผู้ร้ายนี่ เข้ามา คุกคาม ไม่ใช่เราคนเดียวนะ ญาติพี่น้องที่เรารัก แล้วมันคุกคามได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง แม้จะมีกำแพงที่แน่นหนา ล้อมอยู่ รอบบ้าน แต่ว่ามันก็เข้าถึงได้ เข้าถึงทางโทรศัพท์มือถือ เพราะนี่เวลาใช้ก็ต้องระวังนะเวลาจะจะโหลดแอปอะไรนี่ก็ต้อง ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท จะกดโน่นกดนี่ก็ต้องระวัง นะ เพราะว่า ความรู้เท่าไม่ถึงการของเราเพียงแค่ ไม่กี่วินาทีนี่มันสามารถจะสร้าง นะความวิบัติให้กับชีวิตของเราได้ จนกระทั่งไม่เป็นผู้เป็นคนนะ โดยเฉพาะนะคนที่ ร้อนเงินเนี่ย เวลาเจอ บริการให้เงินให้กู้ยืมเงินแบบเงินด่วนเนี่ยโอ้ย ตาวาวเลย ต้องตระหนักว่าเนี่ย ของแล้วก็ตามเนี่ย มันไม่ใช่แค่ดีอย่างเดียวนะมันเสียด้วย แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ดีอย่างเสียอย่างมันดีอย่างเสียสองอย่างเสียสามอย่างเลยทีเดียว อ่ะเตรียมรับพร ทิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ นอนต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้า ปาธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ